สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตที่ยากจนนะคะ ยังไม่น่ากลัวเท่าชีวิตที่ไม่มีความพยายามนะคะ พี่ๆลองดูนะคะว่าต่อให้เรายากจนขนาดไหน ต่อให้เราจะไม่มีแม้แต่บาทเดียวนะคะ แต่ถ้าว่าเรามีความพยายามสักอย่างนะคะ เราก็สามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ เราก็จะเป็นมนุษย์ร้อยล้านพันล้านได้นะคะ แต่ถ้าเราขาดความพยายามไปแล้วอะค่ะ ชีวิตเราหมดหนทางเลยนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าต่อให้เราอะจะบินไม่ได้ เราก็ต้องเดิน ต่อให้เราเดินไม่ได้ เราก็ต้องคลาน ถ้าเราคลานไม่ได้จริงๆให้เรากระเถิบขยิบขยิบไปนะคะ เนี่ยค่ะคือชีวิตของคนนะคะ ไม่ว่าชีวิตของเราจะเจออะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าชีวิตของเราจะเจอเรื่องร้ายๆมาในชีวิตมากมายขนาดไหน แต่ถ้าเรามีความพยายามสักอย่างนะคะ เราก็สามารถผ่านมันไปได้ทุกเรื่องราวเลยค่ะ เพราะว่าทุกเหตุการณ์ ทุกเรื่องร้าย ทุกเรื่องดี ทุกอย่างผ่านมาแล้วนะคะ มันก็จะต้องผ่านไป ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะ ถ้าพี่ๆเข้าใจในกฎของธรรมชาตินะคะ พี่ๆจะรู้ว่าไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่อยู่คงทนนะคะ ไม่ว่าจะความสุขหรือความทุกข์ ไม่ว่าจะความดี ความสำเร็จ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วก็ตั้งอยู่ มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันวนอยู่กับชีวิตแบบนี้ แต่ถ้าเรามีความพยายามที่จะหลุดพ้นจากความยากจนได้ ถ้าเรามีความพยายามหลุดพ้นที่อยากจะเป็นคนรวยแล้วอะค่ะ เราตัดสินใจแล้วค่ะ เราทำได้ค่ะ ทุกอย่างชีวิตคนนะคะ อยู่ที่ใจค่ะ ต่อให้ร่างกายจะเป็นยังไง ถ้าใจสู้ รับรองค่ะ เจ๊ว่าเจ๊เป็นคนเชื่อเรื่องของของกำลังใจนะคะ ถ้าเรามีใจสู้แล้วเรามีใจที่จะพยายามให้มันผ่านไปได้นะคะ เราสามารถชนะทุกอย่างในโลกวันนี้ได้ ไม่ว่าปัญหามันจะหนักขนาดไหน พี่ๆเคยเห็นคนพิการไหมคะ ที่เขาไม่มีขาไม่มีแขนนะคะ แต่เขาพยายามที่จะใช้ชีวิตนะคะ อันนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้จะสู้ได้ถึงจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาแย่กว่าเราเยอะมาก มากถึงมากที่สุด เรายังมีสองแขนสองขาสองมือสองเท้าหนึ่งสมอง เรายังไม่อับจนนะคะ เรายังสู้ได้ ต่อให้เราจะเจอปัญหาหนักแค่ไหนในชีวิต เจี๊ยบยังเชื่อนะคะว่าทุกคนที่เกิดมาไม่มีใครเพอร์เฟกต์ ไม่มีใครเคยจะไม่เจอเลยว่าเรื่องร้ายๆในชีวิตที่จะเกิดขึ้น แต่อยู่ที่ว่าใจเราอะจะก้าวผ่านมันมายังไง อยู่ที่ว่าใจเราอะค่ะ จะมองข้ามมันยังไง ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยเจอเรื่องร้ายในชีวิต ทุกคนก็ต้องเคยเจอใช่ไหมคะ แต่เราเจอแล้วเราจะรับมือมันยังไง เรายอมรับมันยังไง เรายอมแพ้ต่อมันไหม หรือว่าเราจะสู้ต่อกับมัน หรือว่าเราจะปล่อยมันผ่านไป หรือว่าเราจะมองข้ามมันไป สามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ปัญหามันก็คือปัญหานะคะ บางอย่างเราสามารถแก้ได้ บางอย่างเราต้องใช้เวลา บางอย่างก็ไม่สามารถแก้อะไรได้เลย แต่อยู่ที่ใจค่ะว่ายอมรับมันได้มากขนาดไหน ถ้าเราไม่ยอมแพ้สักอย่าง เราพยายามสักอย่าง ยังไงยังไงชีวิตของเราก็ต้องไปต่อค่ะ คนเรามีชีวิตเกิดมาเพื่อไปต่อนะคะ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคค่ะ ความจนไม่ใช่ความน่ากลัวเลยค่ะ ความไม่มีความพยายามนี่แหละค่ะ มันน่ากลัวมากกว่า ความไม่ขวนขวายหาความรู้นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า ความที่ยอมแพ้ต่อปัญหาเนี่ยแหละค่ะ คือความน่ากลัว เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นคนสำเร็จ ใครอยากมีชีวิตที่ไม่ทุกข์ และยอมรับปัญหาได้ ทักมาหาเรานะคะ เรามีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้ เรามี mindset ดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะ ทาง indeem ของเรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครอยากจะเป็นสมาชิกของ indeem ก็สามารถทักมาได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ